สูตรหน้าขาวใสด้วยวิธีธรรมชาติง่ายๆที่คุณทำได้เองที่บ้านค่ะ เชื่อว่าสาวๆทุกคนคงอยากมีใบหน้าขาวใสอมชมพู แลดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เบ็ดเตล็ดไอเดียขอแนะนำสูตรเร่งผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยวิธีธรรมชาติที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ อยากรู้ว่าง่ายมากแค่ไหนต้องลองดูค่ะ แนะนำสูตรเร่งผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วย carrot มันฝรั่งและขมิ้นผงค่ะสิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง carrot เลือกแครอทสีอะไรก็ได้นะคะ เอาที่หาซื้อได้สะดวก ต้มสุกหั่นเป็นลูกเต๋าหนึ่งช้อนโต๊ะ สอง มันฝรั่งต้มสุกหั่นเป็นลูกเต๋าหนึ่งช้อนโต๊ะ สาม ขมิ้นผงเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ วิธีทำ นำ carrot จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ มาบดกับมันฝรั่งจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ พยายามใช้ช้อนบดให้ละเอียดจนเป็นเนื้อครีมเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเติมขมิ้นผงจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ แล้วผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะเมื่อได้แล้วก็นำเอาเนื้อครีมที่ได้มาทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสูตรหน้าขาวใสจากสมุนไพรไทย เพื่อคุณสาวๆบอกเลยว่าหากทำเป็นประจำ ผิวของคุณจะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ จนใครเห็นก็ต้องทักเชียวละค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ